คนมีผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาเมาถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นเธอเธอก็จะเป็น
เดอะอุ้มชาแนล
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The อุ้ม Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนตัดต่อนะคะ แบบตัวอักษรแบบลอยขึ้นนะคะ ที่กำลังฮิตอยู่เนาะ ก็คือแอปนี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ แต่ อุ้มไม่ได้โหลดในพวก Play Store App Store อย่างนี้นะคะ แต่คืออุ้มเนี่ย ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์นะคะ แบบมันฟรีด้วยไงทุกคนมันโปรด้วยเนาะเราจะได้แบบไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าแบบใครอยากให้สอนนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะมาสอนคลิปหน้านะคะ ก็รอติดตามดูด้วยนะคะ แต่วันนี้อุ้มจะมาสอนทำตัวหนังสือลอยขึ้นก่อนนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาตัดต่อกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ก็กดมาที่แอปนะคะ ทุกคนก็ กดบวกมาเลยนะคะ ขนาดก็เลือกไปนะคะ นี่เราจะใช้เป็น 720 แล้วก็กดสร้างโปรเจกต์เลยนะคะ แล้วก็จะได้หน้าแบบนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็กดบวกมาเลยนะคะ แล้วก็เลือกมาที่ text หรือว่าข้อความ ก็พิมพ์ไปเลยนะคะว่าจะพิมพ์ว่าอะไร ผมจะพิมพ์ว่าคำว่าไอต้าวนะคะ เหมาะกับเพลงนี้ แล้วก็จะมาปรับขนาดเป็น 40 นะคะ สีด้วย แล้วก็คือตัวนี้ แล้วเราก็จะมาปรับแต่งตัวอักษรกันนะคะ ซึ่งเอาตัวนี้นะ หรือว่าจะอันไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลย นี่เราก็จะขยายแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดถูกไปเลยนะคะ เห็นปะ มันก็จะได้ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ให้เราเลื่อนมาที่ 0.12 นะคะ ก็กดที่ตรงนาฬิกานะคะ นี่ แล้วเราก็ ลดความเร็วเป็น 2.20 นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มาที่ 5.01 นะคะ หรือ 5 ก็ได้แล้วแต่ทุกคนนั่นแหละเนาะ แล้วก็กดที่ F ที่สีส้มนะคะ ทุกคนก็กด Effect กดที่อันนี้นะคะ เพิ่มเอฟเฟกต์ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้ replace นะคะ เป็นทำซ้ำเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ให้เราเลือกทำซ้ำการกระจายนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วเราก็กดบวกมาเลย นี่จำนวนเราก็ปรับประมาณ 40 นะคะ รัศมีเราก็จะปรับ 1,500 นะคะทุกคน มันก็จะแบบกระจายกระจายเนาะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างมาหาคำว่า offset นะคะ x ปรับ 1,000 เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็แตะที่ y ปรับเป็น 3,000 เลื่อนมันกันเลยค่ะทีเดียว จะ 3,000 แล้วทุกคน เลยแล้วด้วย ไม่ใช่จะถึงแล้ว เลยแล้ว เราก็กดบวกตัวนี้นะคะ ชึบ แล้วก็ดึงมาไว้ข้างหน้าเลยนะคะ มาข้างหน้า แล้วก็มาข้างหลัง เราก็มาประมาณ 9.20 หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้เนาะ 9.19 อะไรเงี้ย y เราก็จะมาปรับลบ 3,000 นะคะ มันเลยทุกคน โห 1,700 แล้ว 1,800 อ่ะ เลยแล้วหนึ่ง ไม่เคยตรงเป๊ะเลย นี่นะคะ แล้วเราก็เลื่อน เดี๋ยวนะ ถึงลบ3,000แล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็ กดตัวนี้นะคะ มาไว้หลังสุดเลย แล้วก็ลองเล่นดูนะคะว่าได้ไหม เห็นปะมันก็จะได้เนาะ อ๋อ ว่าแล้วทำไมข้างหน้าถึงไม่ไปทุกคน อันนี้เรากดเป็นนั่นก่อนนะทุกคน เราจะลากนะคะ มาไว้ข้างหน้าด้วยนะคะ แป๊บนึงนะทุกคน มันลากไม่ไปว่ะทุกคนเอ้ย ถึงหรือยัง หายไปไหนแล้ว จะช้าตรงล่างนี่แหละค่ะทุกคน เราก็กดลองเล่นดู เห็นปะ มันก็จะได้แล้วนะคะ แล้วเราก็เลื่อนมาที่ 4 จุด นี่นะคะ 4.2 4 จุดอะไรก็ได้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะคะ ต่อจาก Object ก็คืออันนี้นะคะ ไม่ใช่ต่อจากมุมนะคะทุกคน เราก็จะมาปรับสัก 75 นะคะ ว้าว ตัวเบลอเลย ไม่ใช่ 75 แบบนั้นนะทุกคน 0.75 นะคะทุกคน เอาแก 0.75 ตัวประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็กดย้อนกลับไปเลย ก็ให้เราทุกคนนะคะ กดมาที่สี่เหลี่ยมตัวนี้เลยนะคะ ก็กดเป็นเพิ่ม1 layer นะคะ ก็ให้เราเลือกเป็นอันแรกนะคะ อันบนสุด แล้วก็มาที่ Effect มากดบวกนะคะ แล้วก็มาที่ blur แล้วเราจะเลือกเป็น blur ตามทิศนะคะทุกคน เราก็กดบวกเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่มันก็จะแบบสะท้อนเงาเงาอย่างนี้นะคะ เรากดที่ Effect blur ตามทิศนะคะ แล้วก็ให้เรากดที่ 3 จุดตัวนี้ แล้วก็เลือกเป็นอันที่ 3 นะคะ ภาษาอังกฤษตัว D เนาะ แต่ถ้ามันเป็นภาษาไทยก็คือทำซ้ำนั่นเองนะคะ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน เราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ นี่ export นะคะ
ก็สำหรับแอปนี้นะคะ อุ้มว่ามันเหมาะกับพวกแบบตัดต่อ Free Fire มากกว่านะคะทุกคนแบบท่าเต้นให้มันแบบเรืองทรงเรืองแสงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเหมาะมากกว่านะคะ ก็ไปลองทำตามดูนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวอุ้มจะมาสอนดาวน์โหลดนะคะ ติดตั้งแอปนี้นะคะ แบบฟรีถาวรนะคะ แต่ขอเป็นของ Android นะคะ แต่ว่า iOS เนี่ยมันยังหาวิธีดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มต้องไปหาก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ